สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เปิดวาร์ป ‘แพมมี่ สุธิดา’ ผีใบข้าวจากสัปเหร่อขึ้นแท่นนางเอก 300 ล้าน แพมมี่ สุธิดา ผีใบข้าวในเรื่องสัปเหร่อภาพยนตร์ไทยบ้านที่บอกเล่าความเชื่อแถบอีสานขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านหน้าใหม่หลังหนังทำรายได้ทะลุกว่า 300 ล้านบาท ฮิตติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภาพยนตร์ไทยบ้านของผู้กำกับสุดเซอร์ต้องเตทิติที่ได้สร้างหนังความสัมพันธ์สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมชาวอีสานจนผู้ชมแห่ไปดูกันล้นโลงที่สำคัญนักแสดงในเรื่องเกือบทุกคนไม่ใช่คนดังหรือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแต่สามารถพาให้หนังฮิตไปได้ทั่วประเทศได้โดยใบข้าวรับบทโดย ‘แพมมี่ สุธิดา’ บัวติกนักแสดงหน้าใหม่ที่หลายคนกำลังจับตาแม้เธอจะเล่นเป็นผีแต่ความสวยดันพุ่งทะลุเมคอัพออกมาเลย ใบข้าวตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้วกลายเป็นผีใบข้าววิญญาณที่วนเวียนไม่ไปไหน ด้วยฝีมือการแสดงอันเข้าถึงบทบาทของสาวแพมมี่ที่พาคนดูอินตามกันทั้งเรื่องซึ่งไม่น่าแปลกเพราะก่อนหน้านี้เธอเคยฝากผลงานไว้กับไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.1 และ 2.2 มาก่อนแล้ว สำหรับประวัติของสาวคนนี้เธอมีชื่อจริงว่าสุธิดาบัวติกหรือชื่อเล่นแพมมี่เกิดวันที่ 9 มิถุนายน 2538 จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลจังหวัดอุดรธานีสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์ธุรกิจขณะนี้กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นอกจากบทบาทการแสดงเป็นผีใบข้าวแพมมี่ยังสามารถร้องเพลง cover และเป็นถึงผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังการทัศนะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ